นอในดินพี่น้อง พี่น้องจ๋าพี่น้อง อันนี้นอในดินนี่กำลังขึ้นพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นี่แม่นหยังนี่หน่อไม้ตัวนี้นะหน่อไม้ทางนั้นเลยนี่เห็นนะเห็นบ่นี่นี่นี่แม่นหมดแล้วนี่นะพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าเห็นบ่นี่พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าตะปุติปิกำลังขึ้นมา เห็นบ่นี่กำลังเป็นตาแซ่บซ้ำนี่หน่ออวบอวบเห็นบ่นี่พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าหน่ออวบอวบถ่ายให้เบิ่งก่อนแล้วจึงเก็บนี่นี่นี่ถ่ายให้เบิ่งก่อนพี่น้องจ๋าหลายคักหลายคักเห็นบ่นี่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่หลายหลายกำลังขึ้นตะปุตะปิอยู่นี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 ่เห็นบ่นี่พี่น้องอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนแห้งหน่อไม้หน่อไม้ตะปุติปิหน่อใหญ่ๆอวบๆทั้งนั้นเลยเบิ่ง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 เฮ็ดลาบซาบอยู่พี่น้องพอดีแซ่บสำนี้พี่น้องเอ้ยจีบเอา ไปกินกับอันนะแจ่วกะปิมันก็สิสั่นๆหน่อยๆหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามือหนึ่งจิ้มมือหนึ่งถ่ายรูปเออถ่ายคลิปอ่อนๆพี่น้องอ่อนๆเบิ่งนี่นะโอ้ยเป็นตาแซ่บซ้ำนี่พอดีจิ้มน้ำแจ่วกะปิเนาะสุดยอดเลยพี่น้องตัวใดมันยาวเราก็บ่ได้จิ้มเนาะหักเอาเลยเนี่ย กำลังป่งก็มีเด้เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ หาหน่อไม้ ตายหักเอาหักเอาเนาะ แน่นอนหนึ่ง มาหาหน่อไม้ช่วงโควิด นอนนี่แบบยาวๆจ้ะ พักก่อน เห็นนะ นอนในดิน กำลังงาม พ่อ ได้บ่ อะไรมาป่นหม่นปลาอยู่นี่ แน่แน่แน่ นี่ตัวเล็กเอาไหม นี่นี่นอนนี่ เห็นไหมเอาถึงวะ นี่ แน่แน่นอนหนึ่งนะ นอนบักใหญ่ โอ้ มันหักนอนหนึ่ง ตัวใดยาวก็บ่ได้จิ้มนอนในพอดีสับนี่ถ้าเขามาเอา ซ่ากว่านี้มันก็ เคลียร์เคลียร์เคลียร์จิ้มพี่น้องเอ้ย พอดีแซ่บซำนี่ ต้มจ้ำแจ่วกะปิ อันนี้ก็แม่น ตู้จะมาอย่าง
มาขายหน่อไม้เขียมทาง
กองเท่าไหร่นี่
กองละห้าดอท
<laughs> มีอย่านางบ่
จะนางสุกได้แบบนี้
<laughs> อันนี้เดี๋ยวพูดว่าขายซอยวันนี้นะ
ฮะ เออมามาเฝ้าซอย
<laughs> มาเด้อไปซื้อน้ำไม้ซอยตู้นี่แน่สองคนเพิ่น
ไล่ยาย
ปอกน้ำไม้
แม่นบ่ได้หลายบ่หน่อไม้
หลายอยู่ เอามีดไปใส่ละ
เอ๊ะ ฮะ
เออ
โอ้โห
เอามาอีมีกินแล้วก็ปอกว่าเป็นก็ได้ลำบากปอกให้มันอี
เฮ้ยยังไงเนาะเห็นหน่อไม้นี่โอ้ถึกใจหลาย
เรียกกับบ่เฮ็ด เงินบ่เอาซะ
ไม่กล้าก็มีหน่อไม้ มาละมาละ
เอ็งตามน้อยๆฮะ
ใช่สนใจ
น้อยแบบกันหลายพุ่นนะ
<laughs> บอกมาว่ะมีหน้าบ่มาว่ะ
บัวบัว
ฮาย
บอกกระยาเดี๋ยวมันหนาว
โอ้มายิ้มแล้วกันหนียิ้มแล้วกัน
ให้แล้ว
เด้ให้นี่เด้
เออเออ
ก็สองอัน
โอ้ย
ให้ละ
เอาเด้ที่ถุงอันเด้ ถุงก็อยู่หันเด้
ใส่ขี้เหยื่อ
ก็นั่นแหละแล้วที่บอกเอาถุงออกมา
บ่ได้บอกเอาถุงนะบอกเอาแต่ฝา
พ่อเอ้ย
พอเลย
อันนี้มันอันนั้น มันกัดนี่นี่เมื่อจะโดนที่ได้ก้นรถ
ที่ไหนอยู่อ่ะ
โอ้หลาย
พอดีได้คนละแกงนะ
ปอกแล้วก็ปั่นกัน
ตู้นั้นก็ได้แกงหนึ่ง
เรื่องกับบุมีคือกันแหละจะนั่งกับบุมี
ไอ้นายเพื่อเรามิจะเป็นอันนั้น
ฟรีเซอร์มีป่ะ
กอง แทน
จักกล่อง
จักแหละไปพวกก่อน
ธรรมชาติยามนี้งามขนาด
จะได้เหรอพ่อ
บ่ วิดีโอ ปอกอย่างใหญ่ เมื่อแรงเมื่อแรงกินแกงหน่อไม้สดๆ